เมนูยำง่ายๆอีกหนึ่งยำนะครับ เอามาแนะนำกันครับ เมนูยำเห็ดออรินจิครับ เห็ดออรินจิเนี่ยซื้อมาเก็บไว้ในตู้เย็นเนี่ยถึงเวลามาใช้ก็สะดวกมากๆเลยนะครับ อ่ะเรามาเริ่มนำเห็ดออรินจิมาหั่น บางๆก่อนเลยนะครับ ตามภาพเลย แล้วก็มาซอยให้เล็กๆครับ เห็ดออรินจิหรือเรียกกันอีกในชื่อหนึ่งก็เห็ดนางรมหลวงนะครับ นิยมนำมาบริโภคสดๆนะครับ มีสารสกัด แคลอรี่ต่ำครับ อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการเยอะแยะไปหมดเลยครับ เราก็นำเห็ดเนี่ยนะครับ มาลวกให้สุกก่อนครับ ลวกเสร็จแล้วก็ตักพักไว้ก่อนเลยครับ คราวนี้ไปทำน้ำยำกันได้เลยครับ เริ่มจากน้ำมะนาวก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ ในส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกเผานะครับ วันนี้เราจะใช้น้ำยำเป็นน้ำยำดำนะครับ น้ำยำของไทยก็จะมีอยู่สามตัวด้วยกันนะครับ น้ำยำขาว น้ำยำแดง แล้วก็น้ำยำดำนี่แหละครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้าสอนทำอาหารไทยสูตรโบราณหายาก
คนจนละลายเข้ากันหมดแล้วคราวนี้ก็ใส่เห็ดออรินจิที่เราลวกแล้วเนี่ยลงไปได้เลยครับ
ใครข้าวหมดหม้อทุกวัน เชฟจอมหอม
ตามด้วยพริกจินดาแดงซอยครับ
สอนทำอาหารไทย
ตะไคร้ซอยครับ แล้วก็หอมแดงซอยครับ
รวมรวมแค่นี้ก็
ใบมะกรูดซอยอีกเล็กน้อยครับ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ
ทุกจานกับข้าวของเชฟรับรองไม่มีใครผ่าน
เป็นเมนูที่ไม่ต้องมีเนื้อสัตว์นะครับ แต่ก็อร่อยได้ครับ แซ่บด้วยนะครับ
ทำให้ทุกคนหลงไหลตำนาน
รสสัมผัสของเห็ดออรินจิเขาจะมีความหนึบๆอยู่นะครับ
ข้าวหมดหมดหมดทุกครั้งที่ทำตาม
นำมายำนี่ก็จะลงตัวกับเครื่องสมุนไพรที่ใส่ไปมากๆเลยนะครับ
คุณลอง
คุณสมบัติของเห็ดออรินจิทางการแพทย์นะครับ เห็นบอกว่าสามารถต้านโรคมะเร็งได้นะครับ แล้วก็ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับ เหมาะกับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน แล้วก็ผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักนะครับ ช่วยปรับสมดุลของร่างกายให้ทุกส่วนต่างๆทำงานได้ดียิ่งขึ้นอีกต่างหากนะครับ โอ้โห สรรพคุณเขาเยอะจริงๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆอีกนะครับ เลยเอามาฝากกันนะครับ ยังไงลองทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูครับ ไม่ยากอย่างที่คิด แล้วก็ทำให้ข้าวหมดหม้อแน่นอนเลยครับ สวัสดีครับ